สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับเรากลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคย แล้ววันนี้นะครับเราก็กับพี่บอยนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับที่เป็นหินไปแล้วอะบอยเป็นหินไปแล้วบอยติดหินอะ <laughs> คือ
พูดได้ถูกครับผมพูดได้ถูกครับผมหินนะครับ
คือเรื่องเล่าอ่ะวันนั้นน่ะบอยไปทะเลใช่ไหมครับทุกคนแล้วทีเนี้ยบอยดำน้ำไปแล้วบอยก็ไปติดหินเว้ยหลังจากนั้นบอยก็เป็นแบบนี้เลย skin เป็นแบบนี้เลยอ่ะหินนี่มีชื่อว่าอะไรรู้ป่ะชื่อว่าปริซึม ฮัลโหล
พูดได้ถูกนะครับหิน
<laughs> ครับ
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็เปิด Lucky Block Future กันนั่นเองนะครับซึ่ง Lucky Block Future เนี่ยก็จะว่าไงดีล่ะมันมีสองคนทำหรือว่านี่มันเป็นอันใหม่ดีวะอันนี้น่าจะเป็นอันเก่าอันใหม่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันใหม่ก็คือมันจะมีสีขาวนะครับใช่ไหมบอยเคยเห็นใช่ไหม
ไม่เคยครับขึ้นภาพหน่อย
เออ เออเนี่ยปึ้มอันนี้จะเป็นอันนี้ไม่รู้อันใหม่หรืออันเก่านะแต่ที่แน่อันนี้น่าจะอันเก่านะครับเพราะผมไปโหลดมาจากเว็บเก่าแต่วันนี้นะครับแล้วก็ไปสู้กับปริซึมกันนั่นเองก็คือไม่รู้จะให้ปริซึมมันทำอะไรอะให้ปริซึมมันวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วกันนั่นแหละปริซึมมันคือหินใช่ไหมก็เลยทำให้มันหินใหญ่นะครับแต่ให้มันอยู่ใต้ทะเลก็ไม่ใช่ทะเลก็อยู่แถวนี้แหละมาหนึ่งสองสามปึ๊บหุ้ยอันนี้จับได้ระเบิดที่ใหญ่
เอ๊ะ ครับ อย่าอย่าหยุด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 
อ่าโอเคโอเคเหมือนที่มึงปาบอลสีแดงกันมึงจำได้ไหมนี่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาล้อเล่นอย่าปานะถ้ามึงได้มึงก็อย่าปานะกูยังไม่ปานะ <laughs> มาต่อไปปึ๊บ
เออกูกูไม่กูไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกว่ะ
อ้าวมันไม่ได้ใหญ่นี่หว่า
ไม่เป็นไรกูเสกได้ของที่กูเพิ่งเปิดเมื่อกี้กูจำหน้าได้
<laughs> กูกูเห็นไอ้โลโลอะไรมันที่มันปารอบเดียวตายที่หรือเปล่าวะเอ้ยอันนี้อะไรเดี๋ยวโอ้โหวางเปล่าเอ้ยไม่ใช่วางเปล่าได้อะไรก็ไม่รู้ตอนแรกผมนึกว่ามันระเบิดใหญ่
มึง
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ลา
<laughs> ถ้าคุณพี่จะปาคุณพี่ปาในน้ำนะอ่ะปาในน้ำปาในน้ำอ่ะปามาปามาในน้ำ
ลา ลา
ปามาปามา
อ่ะได้ได้ได้เฮ้ยมือลั่น
โอ๊ย <laughs> ดีนะไม่ได้เปิดไอโอพวกต้นไม้ไม่งั้นแบบระเบิดเอ้ยไม่งั้นไฟไหม้เยอะกว่านี้อีก
เฮ้ยนี่เอโพนะไปอีกรอบไหม
อย่า โอ้ย จะมาอีกรอบมึงทำไมล่ะ โอ้โหนี่แกพอไม่ป่า Ender Pearl ป้ามึงสิ
เอ็นเดอร์โพไงโอ้ เอ๊ะ
แล้วฝนไม่ตกในที่นี้ด้วยโอเคกูไม่อยู่แล้ว <laughs> พากูไปจากที่นี่ที ต่อไปหุย
เฮ้ยได้
หมัด
ได้อันด้วย
เจ็ดพัน หมัดอ้า ทำไมอ่ะทำไมทำไมมันจะต้องให้ของปลาดีกับเราด้วยวะ
กูเปิดไปเหลือแค่หกสิบเอ็ดแล้วมึงจะมึงก็คิดดู
กูหกสิบสาม ปึ๊บ
อุ้ย
ก่อทองเอามาปลอบใจใช่ไหมเนี่ยอ่ะใส่ก็ได้ เนี่ย Future นี้มันดีกว่าอันใหม่ใช่หรือเปล่าวะหรือมันคืนใหม่วะเอออันเก่าแหละ
ผมชอบมั่ว
อันนี้ดาบอะไรอ่ะดาบ
ไอ้ที่กูได้กูได้แบบไม่จำกัดว่ะ
ไหน โอ้ย <laughs> คืออะไรอ่ะไหนถือใหม่ดิมันมันอ๋อเป็นปืนบอยไหนลองบอยลองทายซิว่ามันคือตัวอะไร
ฮะ
มันคือตัวอะไรที่บอยถืออ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันวะตัวอะไรวะ
<laughs> อ้าว จบแล้วแค่นี้ก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาก็กูถ่ายมึงต่อยเผื่อมึงรู้เอ้ยอันนี้หมวกบินได้ผมจำได้ใช่ไหมไม่ใช่ป่ะหมวกใต้น้ำนี่ว่ะ
เอ้าแล้วถามทำไมวะ ชอบมั่วคุณอ่ะ
<laughs> มันเป็นหมวก blue helmet อ่ะมันให้หายใจใต้น้ำได้อ่ะอ่ะเอาแล้วแต่ยิงให้มัน โอ้ย
กูจะยิงลงน้ำเพราะกูจะดูว่าเอ๊ะมันจะมันจะระเบิดปะวะ
มึงจะดูทำไม โอเคครับทุกคนกลับมาต่อนะครับแต่ที่บอยยิงปืนนั้นไปแล้วเซิร์ฟก็ขาดแล้วก็ผมก็ได้ปิดเซิร์ฟไปแล้วนะครับอันนี้มันก็ได้ย้อนเวลามาเนาะแล้วบอยยังมีปืนนั้นอยู่ปะ
ฮะไม่มีแล้วหายไปแล้ว
สมหน้าอีทำอะไรไม่กินเลยมันยิงแล้วมันเดือด ไหนพวกหายไปแล้วอ่ะ <laughs> อย่ายิงอีกนะมันค้างแล้วมันต้องไปรีใหม่เนี่ยอันนี้ฟักทอง
ใครอะแกแกถึงมีคนเรียกชั่นด่าผมอะครับ
ไม่เอา <laughs> ต่อไปเฮ้ยปลาทองก็อดฟิตไหนลองกินดูสิ
ก็อดฟิตโกป่าวะ
ฮะก็ไม่ โกไม่ได้ก๊อตดีกว่าโกฟิตเอออ่านก๊อตเฉยอ๋อ
โอ้ my god
อ่านผิดอ่านผิดเมาเมาอุ้ยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นมึงปลานักเหรอมึงกูปลาคือเลยเออกูตาย
อ้าวกูไม่ตาย
เออโมยปลาทำไมเนี่ยมันแรง
กูไม่ตาย กูไม่ตายอะไรวะเนี่ยปลาใส่กูแต่กูไม่ตายอย่างวะ
ต่อไปอันนี้เป็นหมวกม่วง
กูโดนไฟเผาตายกูโดนไฟเผาตายกูโดนไฟเผาตาย
ไม่ตายเดี๋ยวโดนไฟเผาตายเฮ้ยบอยพอมันใส่หมวกแล้ว skin มันเท่มากเลยบอยดูดิข้างหลังอ่ะดูดิ skin มันเท่มากเลยอ่ะหมวกก็เท่นะเฮ้ยอันนี้เปิ้ล โอ พี Green น่าจะดีนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันแต่น่าจะดีเลยแหละแต่ที่แน่ดาบเขียวดีสุดนะเพราะว่าดาบเขียวมันถือแล้วแบบ buff มันจะเยอะมากๆอ้าวอันนี้ดาบอะไร
รู้อะไรดี อะไรดีอะไร
หมื่นบิ๊กซอฟ
ดีน้อยอะไรดาบอะไรดีน้อยกว่า
โอ้ยโอ้ย damage เท่าไหร่อ่ะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเจ็ดล้านสี่แสน
อันนี้ดาบ อันนี้ดาบหมื่นเดียวเองอ่ะโอ้โห ต่อไปหุ้ยแอปเปิลอันนี้ rare rare food อาหาร rare กินแล้วก็ <laughs> ก็ได้อยู่นะถือว่าไม่ได้แย่มาก
ขอลองหน่อยขอลองตีหน่อย
ลองไปกี่รอบไม่ได้มันก็ตายอยู่ดีอ่ะ
โอ้ยตะอุ้ย หมด
rare food ไม่ดีเลยอ่ะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นอ่ะ
หมด หมดไต่ดังเพ้งเลย
ก็หมวกทองธรรมดาก็ต้องแตกดิเฮ้ยมันจะเกลือไปแล้วนะเนี่ย อันนี้ stick เฮ้ย
บางบางอันเราก็อยากอยากบินว่ะ
เดี๋ยว ทำไมอ่ะ
มาละเจอกัน
อันนี้บูบิ๊กซอฟ enchant damage เก้าพันกูบีแล้วเนี่ยโอ้เอาจริงบอยมันเกลือมากเลยอันนี้ดาบผมจำได้มันกากนี่ไง เก้าพันเอง มันเป็นดาบในเกม Minecraft สาม
กากเหมือนมึงเลย
ดี อ่ะน่าใช่นะไอ้ Minecraft สาม
มั่วอันนี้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 มีมาก่อนแล้วปะวะ
ดี ใน Android อ่ะ ไม่เขาไปเอามาน่าจะเอามานะคิดว่า
อันนี้
Obsidian ที่เราเคยสู้ไปแล้วเราก็ไปสู้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผมก็พูดอยู่ต้นคลิปอะครับน้อง
ผมไม่รู้เอ้ยผมได้ปืนไปแล้วป่ะบอยเนี่ยปืนอ๋อ
ๆฮะ
Pixel Gun สาม ดี น่าจะเป็นเกมจาก Pixel Minecraft สาม ดี หรือเปล่าที่มันยิงปืนน่ะคล้ายๆกันเลยนะ
มั่ว มั่วอีกแล้วมั่วอีกแล้วมั่ว
แต่ว่าอันนี้รังสีมันจะแรงกว่า <laughs> ไม่ยิงหรอกในเกมหลุด
ดีไว้เจอกัน
เฮ้ยอันนี้ที่ปาได้ใช่ป่าวะเฮ้ยบินได้แล้วบอยโทษทีป่ะมีอะไรเอ้าไปไหนอะ
ดี
เมื่อกี้บอยลอยขึ้นเหรออ๋ออยู่นั่น
ว่ากูวับกูวับได้
บอยกูมีอะไรบอกมึงทำอะไรกูไม่ได้แล้วว่ะ
นะ
<laughs> กูเป็นอวตารแล้วว่ะ
อะไรมึง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นอวตารแล้วบอกแค่นี้แหละเอ้ยเอาแอปเปิลเขียวขึ้นมาแอปเปิลเขียวขึ้นมา
ว่าเกมว่าเกมบั๊กแน่เลยไม่น่าตี
ไม่ได้ bug นี่เพราะเรามีอันนี้นี่เอฟเฟกต์อันนี้ที่เราถืออยู่นี่
ไม่ไม่ไม่มันบั๊กมันจะบั๊กเพราะว่าอันนี้ด้วยแหละ
ยังเฮ้ยนี่ไงเกาะที่มันบินได้เนี่ยที่มันแตกฮะ
อ้าว พี่เวลคัม
อ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ยโกง ห้ามใช้ห้ามใช้ห้ามใช้
เดี๋ยวบั๊ก เดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวบั๊กเดี๋ยวมันบั๊กเดี๋ยวมันบั๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวเกาะแตกห้ามใช้ตอนสู้ไม่ให้ใช้ นี่
กูว่าเลย
นี่ไงทุกคนดาบเขียวที่ผมบอกถือปุ๊บเกณฑ์แคสปั๊บ ดาบต้องห้ามนะบอยเนี่ยดาบเนี่ยถือปุ๊บแคสปั๊บ โอเคผมจะไม่ถือนะครับเอ้ย ตกใจหมดมาต่อไปอันนี้เบคอนเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยอย่าให้ยิงนะ
กูว่า เอาดิกูก็มีมึงไง
เอ้ยอันนี้เราตีไกลด้วยนี่หว่าเดี๋ยวบอยมานี่ดิเนี่ยตีไกลด้วยเพราะอะไรวะ
อะไรวะไหน
ไม่รู้ว่ามันตีไกลเนี่ยเห็นไหม มือมันไกลขึ้น
มึงตีไกลได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เบคอนอุ้ยเบคอนก็ดีนะ
มึงมึงมึงก็ นี่ไม่กินอะไรเทแสดงมาแน่เลย
มันอ่านว่าเบคอนหรือบีคอนวะ
มันก็อ่านว่าเคียวมันอ่านว่าเคียวยะไป
เกี่ยวยัง <laughs> ว่าแต่ว่าอันนี้รองเท้าเหลืองโอ้ยดีอยู่เนี่ยเอฟเฟกต์เริ่มดีแล้วแน่นอนว่าถ้าเราสู้กันเสมอใช่ไหมแน่นอนว่า buff เนี่ยจะต้องทิ้งไปนะถ้าเรามีสองคนแต่ถ้ามีคนเดียวไม่นับ
ก็คุณก็คิดดูมันมันมันเอาเปรียบขนาดไหนผมก็ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองหรอกมันเอาเปรียบ ทุกคนเข้าใจยัง
ไม่ได้เอาเปรียบอันนี้มีแล้วไม่เอา ดาบเกนจิเอ้ยไม่ใช่ดาบเกนจิไอ้ดาบเขียวก็ห้ามใช้
มันเอาเปรียบ พอผมพอผมได้มันก็ไม่ยอมรับ
อันนี้เจ็ดพันพับกินซอฟดาบฟักทองก่อแตกไว้นี้ก่อแตก เฮ้ยมันได้ buff อีกอันหนึ่งแล้วอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือแร่
มึงมันไม่ยอมรับ
อ๋อแร่ที่มันคราฟได้สีเหลืองใช่ไหมไหนเราลองเสกสติ๊กดูสิเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กูถอดชุดด้วยกูเจ็บเจ็บปวดเหลือเกิน
แป๊บนึงนะอ๋อมันคือสีม่วงตอนนี้เราขาดชุดเกราะเยอะเลย เราคราฟเป็น กางเกง แล้วก็หมวกแล้วก็รองเท้าไอ้รองเท้ามีแล้วแล้วก็เสื้อ เรียบร้อยอ่ะใส่ครบเซตโอ้ย บอยดูไปมันชุดเกราะทุกรู้ชุดเกราะใส่ครบเซตแล้วแบบเสียงเกม
หืม
crash มากเลยเอาบอยมันก็มีเหมือนกันนี่ว่านี่มึงจะเอาทุกอย่างที่กูมีเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ก็แค่ยังไม่ทำอะไรครับพอดีผมมีทุกอย่าง
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้กางเกงแดงใส่แล้วกอดทองแล้วก็เพิ่มอ๋อกอดทองก็ได้อยู่ฮะ
ที่
เฮ้ยถ้าเก็บแล้วถือปุ๊บเกม crash ปั๊บไปนะขอร้องอย่าถืออีกละกูขี้เกียจเข้าเกมใหม่
อยาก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 เลย
แต่ผมว่าบอยน่าจะไม่ได้หลุดนะเอ้ยแต่ผมว่าผมน่าจะไม่ได้หลุดนะบอยน่าจะหลุดคนเดียวนั่นแหละ
ไม่กูกูไม่หลุดกูไม่หลุดด้วย
อ้าว เออถือไปเถอะ
กูใช้กูใช้ได้เพราะว่ากูเป็นคนเข้าเซิร์ฟ
เออนั่นแหละ เจ้าของ เป็นไงล่ะบอกแล้วบอกไม่ฟังถือปุ๊บหลุดปั๊บเลยเฮ้ย
บอกบอกแล้ววะ
มา ก็บอกว่าห้ามถือไงอ๋อทุกคนก่อเหลือง
ใครพูด ไม่ได้ยินเลย
ผมใส่ก่อเหลืองนี้แล้วมันดีกว่านะเห็นป่ะใส่ก่อเหลืองแล้วมันมีกรอบแดงแต่ว่ากรอบแดงเนี่ยมันไม่มีไงทิ้งหมวกไป
หมดหมดแล้ว
มั่วแล้วอะไรล่ะบอยเหลือกี่กล่องวะเนี่ย
หมดแล้ว หมดแล้วไง
อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> นึกว่ามั่วแล้ว
เออ
เราเหลือยี่สิบเอ็ดกล่องอะรอก่อนอันนี้ดาบแดงดาบโอ้เจ็ดแสนโอเคเอามาเฮ้ยดาบแดงก็ดีเหมือนกันเนี่ยแอปเปิลอีกแล้ว เอาจริง
เจ็ดล้าน
เอาจริงๆว่าไม่กล้ากินรูปแบบแอปเปิลเลยคือแบบเดี๋ยวมันแบบเกมหลุดอะเพราะว่าแบบเอฟเฟกต์มันเยอะมากๆเลยแล้วทุกคนก็จะบอกว่าพี่กลัวจังเลยไม่ดูแล้ว
คุณรู้ไหมว่าการเกม cast หนึ่งครั้งอ่ะมันใช้เวลา cast กี่นาที
คือเข้าเกมนานมาก
พวกคุณไม่รู้หรอกพวกคุณไม่ได้อัดอ่ะ
โอเคเก้ากล่องแล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ยโอ้โปร lucky potion ถ้าปาแล้วคนนั้นจะกลายเป็น noob ทันที แน่นอนเพราะว่ามันคือยาโปรเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ไหวแล้วตีไม่ตาย
ตาไม่ได้หรอก
เอ้ยเปิดก่อน ให้เปิดก่อน
เปิดไปดิ เปิดไปสิก็เปิดไปสิเป็นรองเท้า
เอออย่าตีอันนี้แร่ม่วงบอยแร่ม่วงที่บอยครับดีป่ะ
รองเท้าแตะ รองเท้า ไม่
บอยไม่ได้แร่ม่วงเหรอ
ไม่ไม่ดี
เนี่ย
ก็ไม่ดีก็ได้ที่สีฟ้าไง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ได้ดาบได้ดาบ damage เจ็ดดาบ damage เจ็ดล้านอะ
สีฟ้าไม่ดี
ราคา
อ๋อเดี๋ยวนะแร่มันคราฟได้ดาบด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเจ็ดล้านนี่ไงได้มาแล้วโอเคเพราะผมใช้ดาบนี่แหละ
มึงกินชุดสีเขียวดำชุดสีเขียวดีสุดไม่เห็นหรอวะ
ไหนชุดสีเขียวไม่ได้ทิ้งเมื่อกี้เปิดได้เอามาเนี่ยนะดีสุดไหน
เออ
ก็เอ่อก็ได้อยู่นะไหนลองเทียบกับรองเท้าสีเหลือง
มัน มันดีสุด
เอ๊ะแล้วรองเท้าเหลืองกูหายไปไหนวะดีสุดเหรออาเทียบรองเท้าเหลือง <laughs> รองเท้าเหลืองดี
ยังไม่ทำอะไรนะกูเลยกูวางดอกไม้นะ
<laughs> เอาละครับทุกคนก็กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เกมได้หลุดไปประมาณ ก็นะต่ำๆก็ไม่ต่ำกว่าห้ารอบ <laughs> เปิดตีกองรวดแล้วเอ่อมี <laughs> เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอามาคืนก่อนมันมันซ้ำทุกอันเลยโอเคผมได้มาหมดแล้วพวกนั้นน่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของก็มาสู้กับบอสอ่าปีซึมกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วผมไปสู้กับบอสปีซึมกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองส่งกับผมแชร์ผมแชร์ผมเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันดีกว่านะก็แนะนำว่าคุณพี่
ไม่กินกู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 ไม่กิน
อ่าอ่าไม่กินเหมือนกันอ่ากูกินแค่มีข้อนละกันอ่ะต่อไปมาสู้กันเลยพร้อมแล้วมาบอสปีซึม
เอากู ต่อย
<laughs> ทำไมบอสปีซึมกาดจังเลยอ่ะไหนเราขอตีบ้างเอ้ยจริงๆมันตีจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิปิดซึมยังเอาแล้วไม่ลงอ่ะบอยมันเอามึงไม่ลงเหมือนกันนะ
เอามาดิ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 
เอ้ยแต่อื่นเดี๋ยวเหมือนกันเนี่ยว่าเขาคือหินไงอ้าวกูบินได้ด้วยว่ะลืมบิน
เออ
ตาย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 
โอ้โหกูตายหลายรอบป่ะกูตายวนเกิด
ตาย เออเรียบร้อยมาต่อไปเป็นศึกของเราพร้อมยัง ทิ้งทิ้งอมตะด้วยนะอ่ะทิ้งแล้วเอาทิ้งแล้วบินไม่ได้เอาบินได้แล้วบินได้แล้ว
เออพร้อมแล้ว เออ
<laughs> ทิ้ง
อ่ะทิ้งละ
อ่ะพร้อมยัง
พร้อมละ
พร้อมแล้วก็มาเลยครับ ไอ้ ยิงทำไมเนี่ย
โอ้ตายเลย กูตายเลย กูตายเลยทีโอ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องคือมันช่องเดิมคลิปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเหมือนตรงใจฆ่าตัวตายเลยอะ
ตกใจอะไรหรอเมื่อกี้ยิงเมื่อกี้ยิงใส่เองอ่ะ
อ๋อเหรอจงใจแต่กูเห็นกูไปกับพื้นเลยนะ
ไอ้มันบักอะเปล่า มันบักอะเปล่า มันบักหน้าเลยอะคอแบบคอมันหักไงมึงมึงเคยเป็นบ้าเวลาเวลาบักคอหักมึงก็เป็นบ้า
What the fuck
เอออาจจะ กูยิงใส่มึงเว้ยแล้วมึงตีกลับมาเว้ย
อ่ายิงใส่ก็ได้อ่าโอเคถือว่าคลิปนี้นะครับบอยก็แพ้ไปนะครับส่วนบอบบี้ซึมแล้วก็ชนะไปนะครับ
เออ โอ้อะไรอ่ะแพ้ได้ไงแพ้ได้ไง
เออไม่รู้เหรอ
กูแพ้ได้ไงวะโอเคคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ช่องโหมดคลิปนำเดิมมาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย